เนี่ยจำเบอร์สี่ได้เว้ยจำชื่อเบอร์สี่ได้
หลุด
เนี่ยเหมือนเดิมเลยเว้ยตานั้นก็ออก
กวนตีนอันนี้กวนตีนไหมเนี่ย
เฮ้ยจริงจริง
หืม
มันกวน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดประวัติให้ดู
มันกวนตีนเลยมันออกออกจริง
กูจำ กูไม่รู้
กูพาไปตายไหม กูพาไปตายไหม
ไอเบอร์สี่มากับผมนะครับ
มีคนลงโกดัง ใช่เหรอพี่
ใช่ครับใช่
ไม่ผมผมเคยเจอเดี๋ยวผมเปิดประวัติให้ดู
อ๋อมีตัวนะครับ
เดี๋ยวผมเปิดประวัติให้เพื่อน
โกดังมีนะครับ
ตอนนี้เป็นแค่คนคุย
ไปเจอหนุ่ยนี่เหรอ แต่เลยมันไม่
เฮ้ยเพื่อนโคตรเก่ง
เอ้าคนนี่ว่ะ ไม่ครับมันเขาเหมือนบอทเลยเมื่อกี้เลยขึ้นมายิง
อ่ะชั้นสอง
ตายเลยครับตายเลย
โอเคที่ดึงตาเนี่ยเพื่อนเบรกแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้
เปิดแล้ววะ
เจ็บมากครับหน้าต่าง
Marked a location.
ไอตัวที่อยู่บนบ้านมันยังอยู่
บนบ้านยังไม่น็อกนะครับสองตัวเลย
ลูกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ยสองตัวเลย ชั้นสองครับ
Marked a location.
เฮ้ยเฮ้ย มันขึ้นมา มันขึ้นมา จุดทับผมทับ
อ้าวโดนหลังแล้วตีนั้น อ๋อยิงบอท
Watch out!
ตายสองตีเลยครับ โอเค
เสียงเหมือนคนมอบเลย
มาแล้วเพื่อนข้างหน้าเบอร์สองเบอร์สามดิ
เจ็บเพื่อนน็อกความเจ็บเลย
โอ้ไม่น็อกว่ะ
ก็กลายเป็น
เบอร์สองตรงนี้แตะได้นะ ครับ
Marked a location.
เขาชุบกันอยู่ครับ
ที่หนูเห็นภาพนะที่ท่านเล่าให้ฟัง ใช่แล้วก็แม่พี่ก็รับมาภาระแทนแล้วซึ่ง แม่พี่ก็ว่า ลูกในท้องนี้ สิ่งที่ที่มาทำ แต่ยัง
ตุ้ม พวกมันชุบกันเสร็จแล้ว มียาปะมียาปะ